สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ ประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศวิรังรองทัพพะรังสี โพสต์ Facebook ขอเชิญพี่น้องประชาชนชาวไทยที่คัดค้านไม่เห็นด้วยกับการจัดตั้งคาสิโนในประเทศไทยพร้อมใจพบกันในวันอังคารที่ 8 เมษายน 2568 เวลาประมาณ 17-18 นาฬิกา ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ 2 รัชกาล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อทำพิธีสักการะพระบรมรูป 2 รัชกาล น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของบุรพกษัตริย์ไทยที่ได้ปกป้องทำนุบำรุงประเทศชาติและศาสนาเพื่อพวกเราชนรุ่นหลัง ขอบารมีพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงปกป้องเยาวชนไทยและชาติบ้านเมืองให้พ้นจากการมอมเมาและจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆนอกจากนี้จะเป็นโอกาสอันดีที่พวกเราได้ถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าพระบรมรูป2รัชกาลว่าจะเดินตามพระราชปณิธานของบุรพกษัตริย์ไทยครองตนเป็นคนดีไม่หมกมุ่นมัวเมาในสิ่งอบายมุขต่อต้านการจัดสร้างคาสิโนเป็นเสาหลักของแผ่นดินร่วมกันปกป้องทำนุบำรุงชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เพื่อคนรุ่นหลังสืบไป แม้คณะผู้จัดกิจกรรมครั้งนี้จะเป็นนิสิตเก่าจุฬาแต่การจัดงานครั้งนี้พวกเราจัดในนามประชาชนที่คัดค้านไม่เห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรและมีความต้องการให้รัฐบาลถอดถอนร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว ดังนั้นหากท่านใดสามารถมาร่วมกับพวกเราได้เรายินดีเชิญเข้าร่วมครั้งนี้ไม่มีการลงชื่อในการคัดค้านแต่พวกเราจะออกมาแสดงตัวเป็นๆให้รัฐบาลเห็นว่าพวกเราไม่เห็นด้วย กิจกรรมครั้งนี้จะเรียบง่าย ท่านที่เห็นด้วยกับพวกเราสามารถมาร่วมกิจกรรมได้โดยไม่ต้องแจ้งชื่อสามารถทำป้ายชื่อกลุ่มจังหวัดสถาบันหรือองค์กรขนาดพอประมาณไม่เกะกะบังสายตาผู้ร่วมกิจกรรมที่อยู่ด้านหน้า แม้จะกังวลเพียงใดแต่เรามาด้วยใจมาร่วมทำความดีพบปะคนดีๆ